สวัสดีค่ะแม่หย่อยค่ะ นางสาววิมลวรรณทองทั่วนะคะ เจ้าของธุรกิจหจก.หยอยหยองฝอยค่ะ วันนี้มานำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ภายใต้แบรนด์โยอิโยอิค่ะ แบรนด์โยอิโยอินะคะ เป็นแบรนด์ที่เกิดจากธุรกิจครอบครัวเล็กๆค่ะ ทำจากผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนะคะ จุดเริ่มต้นทำด้วยความรักของแม่นะคะ ที่อยาก รังสรรค์อาหารให้กับลูกสาว เพื่อที่จะให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน ผลิตภัณฑ์ของเรามี 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเป็นผงโรยข้าวค่ะทำมาจากหมูฝอยกับหมูหยองนะคะคลุกเคล้าสาหร่าย แล้วก็งาคั่วหอมๆนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ข้าวเม่าหมูฝอยค่ะ เป็นข้าวเม่าชั้นดีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตัวนี้เราพองด้วยนวัตกรรมไร้น้ำมันนะคะ สินค้าทุกชิ้นของเรามีอย.นะคะ ก็เรามี2ทางนะคะที่จัดจำหน่ายอยู่ก็คือทางออฟไลน์นะคะ ก็จะไปวางตามโรงเรียนทั่วจังหวัดอุบลค่ะ และร้านขายของฝากนะคะ ในส่วนของออนไลน์เราก็จะมีที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage Line OA นะคะหยอยหยองฝอยค่ะ คิดว่าอยากจะทำให้ธุรกิจก้าวหน้านะคะ เพื่อที่จะปิดจุดอ่อนเพิ่มยอดขายให้กับ ตัวแบรนด์โยอิโยอิได้พัฒนาต่อยอดในการทำธุรกิจในด้านต่างๆ ทั้งตัวเองแล้วก็สามารถพัฒนาใน ด้านชุมชนได้ค่ะ แม่เลยตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการ SME Grow Up ค่ะ ตลอดระยะเวลาเกือบ 3 เดือนที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์ การไลฟ์การโพสต์นะคะ ที่ทำให้เราได้เพิ่มยอดขายนะคะ แล้วก็ได้เรียนเพิ่มก็คือ มี Line OA ค่ะ และที่สำคัญก็คือ Google Ads เป็นการวิเคราะห์ keyword ด้วยนะคะ จากการเรียนนะคะ คอนเทนต์ที่ได้สามารถเพิ่มยอดขายได้เกือบ 30% ค่ะ แม่คิดว่าการที่เราได้เข้าร่วมอบรมโครงการ SME Grow Up นะคะ แม่ได้ความรู้เยอะ แม่เชื่อว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยได้เปิดใจเข้าอบรมผ่านออนไลน์นะคะ แนะนำเลยค่ะ ว่าดีมากจริงๆ ขอขอบคุณอาจารย์วิทยากรทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง 12 ท่าน แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จัดเตรียมงานทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้งานตัวนี้เกิดขึ้นได้ เราก็อยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ